อ้าว พ้อกันอีกแล้วนะครับ ในช่วงบ่ายนะครับ มื้อนี้ก็ โอ้ย หาก็กินข้าวแล้วครับพี่น้อง กินข้าวแล้วก็นอนพักนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 บ่าย 2 แดดก็แฮงแหน่จักหน่อยนะ มาผมสิพาไปเบิ่งอันต้นบักม่วงเด้อพี่น้อง ไปซื้อมา เพิ่งลงหลุมแล้ว แล้วก็พักกินข้าวกินน้ำนี่แหละ นี่ครับ ก็คือต้นบักม่วงนะครับ ก็ได้มาทั้งเบิดก็มีอยู่ประมาณเจ็ดต้นนะครับ เลือกมาแต่ละสายพันธุ์นะ บ่ได้เอาแบบเดียวกันเบิดเด้พี่น้อง เอาไว้กินแต่ละสายพันธุ์ อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์น้ำดอกไม้สีทองนะพี่น้อง อันนี้ก็คือน้ำดอกไม้สีทอง ซื้อมาสองต้นครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่ง น้ำดอกไม้สีทอง ซื้อมาคู่กันเลย แล้วก็ต้นนี้นะครับ จะเป็นบักม่วงอกล่องนะครับ บักม่วงอกล่อง แล้วก็ตัวนี้สิเป็นเขียวเสวยนะ ได้มาต้นเดียว ปลูกง่ายอยู่แนมเบิ่ง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นบักม่วงแก้วขมิ้น แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นบักม่วงเบาไต้นะครับ ได้มาต้นหนึ่งคือกัน แล้วก็สุดท้ายครับ บักม่วงมหาชนก ครับ รวมแล้วก็ได้ทั้งเบิดนะครับ เจ็ดต้นด้วยกันนะครับ นอกจากนี้นะครับ ยังมีของแถมอีกนะครับ สองต้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่ฝั่งพู้น เดี๋ยวผมปลูกไว้ นี่ฝั่งนี้ก็ยังจักสิเอาหยังมาใส่ ฝั่งนี้ก็ยังคิดบ่ทันออก ครับ และนี่ครับคือของแถมครับ ต้นบักกูดนะครับ หรือว่าต้นบักหูดหอมนั่นเองนะครับ เอาไว้ถ้าใส่ต้มนั่นต้มนี่ ต้มปลาต้มไก่ ใส่ลาบไก่ก็ได้ ใส่ก้อยเนื้อก็ได้นะครับ หอมครับ เป็นของดีครับ อันนี้ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้นะครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่ง คุณลำไยนะครับ คุณลำไยนี่ร้องเพลงบ่ได้เด้นี่ แต่ว่ากินได้ถ้ามันมีหมากนะครับ โอเค ทั้งเบิดนี่ก็รวมแล้วนะครับ ทั้งเบิดก็เป็นเก้าต้นนะครับ ที่ปลูกเพิ่มเติมในมื้อนี้ นะครับ และตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับ แดดร่มลมตกนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาของคนสวนเพิ่นสิออกมาทำงานแหละครับ เพิ่นก็ออกมารดน้ำรดต้นไม้ตามเวลาเพิ่นครับ มาแล้วครับ ใส่เสื้อแดงแป๊ดไว้เลยมื้อนี้ มื้อนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับ ก็เลยใส่เสื้อแดงมาครับ แล้วก็ได้ต้นไม้มาอีกหนึ่งต้นนะครับ ต้นนี้ค่อนข้างที่จะแพงแน่นะครับ จักหน่อย ก็เลยได้ต้นน้อยๆ มา ต้นใหญ่ก็ โอ้โห ถือว่าแพงต้นนี้ มันก็คือต้นสนแผงนะครับ เป็นต้นสนแผง โอ้ งามครับ ถืกใจต้นนี้ ผมก็เลยจัดการมาซะหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็เอาปลูกเอาอันต้นทับทิมแคะนะครับ ลงไปนะครับ ปลูกคู่กันแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ดูแล้วก็สวยดีนะครับ ในมื้อนี้ก็โอเค ลงโต ต้นนี้ก็ชอบนะฮะ ดูสวยนะครับ ดูใบมันพี่น้อง โอ้ พุ้นนะ งามขนาดนะครับ โอ้ สวยสวยสวย อ่ะ โอเคแล้ว สำหรับมื้อนี้ ครับ นี่แหละครับ ก็อีกอย่างหนึ่งครับ มีคนสวนก็ดีอย่างหนึ่งนะครับนั่น อ๋อ มีคนคอยดูแล รดน้ำต้นหมอกต้นไม้ให้ก็ถือว่าโอเคนะครับ พุ้นนะ เพิ่นรดน้ำ เออ ดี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  รดเข้าไป น้ำ ให้มันชุ่มฉ่ำนะ หน้านี้หน้าแล้งเนาะ รดน้ำไว้พุ้นนะ เออ คือสิมักแฮงเนาะ อยู่บ้านเพิ่นบ่เคยปลูกหรอกครับ เพิ่นนอนเว็นอย่างเดียว ก็เลยมาอยู่นี่เนี่ยก็ต้องใช้งานให้เต็มที่แหน่จักหน่อยครับ เอา ก็ว่ากันไปพี่น้อง